ถ้ามีเวลาแค่1วันในกรุงโซลเราจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาครับ เราเก็บครบทั้งพระราชวัง หมู่บ้านโบราณ วัดเก่าแก่ ห้องสมุดสุดอลังการ จุดชมวิวสุดฮิต และอาคารสุดล้ำ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนซูซูนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับ วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยวรอบกรุงโซล1วันเต็มๆนะครับผมก่อนไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับทุกคนสถานที่แรกนะฮะที่เราจะมาเที่ยวกันในวันนี้นะครับผมก็คือพระราชวัง Gyeongbokgung นะครับผมซึ่งที่นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นพระราชวังที่ใหญ่แล้วก็เก่าแก่ที่สุดในโซลเลยนะครับผมมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับเดี๋ยวเราไปดูความยิ่งใหญ่ของพระราชวังที่เกาหลีกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเคยดูแต่ในซีรีส์นะฮะวันนี้จะได้มาเห็นของจริงละอันดับแรกนะฮะมาถึงปุ๊บเพื่อที่จะให้เข้ากับวัฒนธรรมเกาหลีนะฮะเราก็จะต้องไปเช่าชุดกันก่อนครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีชุดแบบไหนบ้างนะครับก็มีหลากหลายร้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นแหล่งเลยนะครับสำหรับเช่าชุดครับผมมีหลากหลายชุดหลากหลายสไตล์นะฮะก็เช่าได้ทั้งวันหรือว่าจะเช่าเป็นรายชั่วโมงก็ได้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเลือกดูชุดกันครับผม ตอนนี้เราเลือกชุดนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนชุดกันอันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะเป็นชุดด้านในอยู่เดี๋ยวเราไปเอาเสื้อคลุมกันนะครับชุดมีเยอะมากมีหลากหลายไทป์นะครับมีตั้งแต่ปกตินะจนไปถึงแบบชุดแบบรอยัลเลยนะฮะ ผู้หญิงนะครับเขาก็มีบริการทำผมให้ด้วยนะครับมีหลากหลายร้านนะครับสามารถเลือกได้ตามใจแล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนชุดเสร็จนะฮะเราก็เอาของของเราไปไว้ในตู้ล็อกเกอร์นะเขามีตู้ล็อกเกอร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นนะครับไปถ่ายรูปถ่ายบรรยากาศได้เต็มที่เลยครับผม ทุกคนดูพระราชวังยิ่งใหญ่มากครับโชคดีท้องฟ้าเปิดแล้วก็เป็นสีฟ้าสวยงามมากๆไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ เข้ามาพอดีกับช่วงที่เขาเปลี่ยนเวรนะครับเขาก็จะมีการแสดงให้ดูด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้คนดูเยอะมากๆครับคนมุงดูไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
이제 당직 수문군이 퇴장하는 절차인
ครับทุกคนและที่นี่นะครับคือพระราชวังคยองบกกุงพระราชวังหลวงแห่งยุคโชซอนครับผมซึ่งสร้างมาแล้วตั้งแต่ปี 1395 เก่าแก่กว่า 600 ปีครับผมซึ่งที่นี่นะครับเปิดทำการทุกวันยกเว้นวันอังคารตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยครับซึ่งค่าบัตรเข้าชมนะครับเพียง 3,000 วอนเท่านั้นครับแต่ถ้าเราใส่ชุดฮันบกนะครับก็สามารถเข้าชมฟรีเลยล่ะครับและอย่าลืมนะครับแวะดูโชว์เปลี่ยนเวรทหารนะครับที่อยู่ทางหน้าประตูซึ่งเท่มากๆแล้วก็คงเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมเกาหลีดั้งเดิมเลยล่ะครับ ด้านในก็กว้างขวางนะครับเราสามารถเดินเที่ยวชมได้แบบหลากหลายมุมมากๆนะครับผมแต่ละมุมนะทุกคนเหมือนในซีรีส์นะฮะแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้แบบสวยมากๆเลยครับผม ก็จะเป็นภาพที่คุ้นตานะครับภาพที่เราเห็นตามในซีรีส์พีเรียดสมัยโบราณนะครับผมก็สวยงามครับผมบรรยากาศดีมากทุกคนคิดว่า 2 ชั่วโมงที่เราเช่าชุดอ่ะน่าจะไม่พอนะครับผมเพราะว่ามันกว้างจริงๆแล้วก็แบบถ่ายรูปหลากหลายมุมบางมุมเราก็ต้องต่อคิวนิดนึงเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่โดยรวมแล้วสวยมากๆทุกคนแนะนำนะครับอยากให้ทุกคนมาที่นี่เมื่อมาถึงเกาหลีนะครับ สถานที่ต่อไปนะครับ Bukchon Village นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะครับซึ่งมีคนอาศัยอยู่จริงๆด้วยนะครับเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆครับทุกคนแล้วก็ลายล้อมไปด้วยวิวตึกนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันครับตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนเดิมนะครับผมข้างหน้านี้ก็จะมีร้านแบบขายของฝากของที่ระลึกรวมไปถึงร้านเช่าชุดด้วยนะครับ จากพระราชวังนะครับเดินมาเพียงแป๊บเดียวก็ถึงเลยครับสำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ครับเป็นหมู่บ้านโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่า 600 ปีครับเต็มไปด้วยบ้านโบราณสไตล์เกาหลีกว่า 900 หลังครับผมซึ่งที่นี่นะครับเข้าชมได้ฟรีตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นเท่านั้นนะครับและทุกคนจะต้องใช้ความสงบไม่เสียงดังขณะเข้าชมนะครับเพราะว่าหมู่บ้านที่นี่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับทุกคนมีมุมถ่ายรูปเยอะมากถ้าเกิดใครเช่าชุดนะครับก็สามารถเช่าชุดแบบทั้งวันนะครับแล้วก็มาเดินถ่ายรูปที่หมู่บ้านนี้ได้นะครับเพราะว่าทางเขาค่อนข้างที่จะเชื่อมกันแล้วก็สามารถเดินมาได้ครับทุกคน เดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันก่อนนะครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับชื่อเมนูว่าซัมเกทังนะครับผมเป็นไก่ตุ๋นขึ้นชื่อของเกาหลีเลยนะครับ เข้ามาในร้านเรียบร้อยนะร้านก็ตกแต่งบรรยากาศดีมากๆนะครับผมก็มีหลากหลายโซนมีหลากหลายที่นั่งนะครับสั่งไปไม่ถึง5 นาทีเมนูมาแล้วนะครับเหมือนกับว่าเขาทำเตรียมไว้อะครับผม เดี๋ยวไปดูเมนูกัน เรียบร้อยครับผมทุกคนต้องมาโดนนะฮะร้านนี้อร่อยมากๆก็หลังจากที่เรากินเสร็จอิ่มนะครับทุกคนดูคิวยาวมากอันนี้ถือว่าเราแบบโชคดีสุดๆนะฮะ เพราะว่าตอนที่เรามาไม่มีคิวเลยแต่ตอนนี้คิวยาวไปถึงที่จอดรถเลยฮะ ตอนนี้เรามาเข้าวัดกันบ้างนะครับเที่ยววัดที่มีชื่อเสียงของกรุงโซลกันสักหน่อยนะครับผมที่นี่ชื่อว่าวัดบงอึนซานะครับผมวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับมีอายุกว่า 1,200 ปีนะครับผมแวะมาไหว้พระแวะมาขอพรกันก่อนนะครับ และวัดแห่งนี้นะครับผมตั้งอยู่ใจกลางย่านกังนัมเลยครับบรรยากาศเงียบสงบท่ามกลางตึกสูงสุดทันสมัยครับผมจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครของวัดนี้นะครับก็คือจะมีพระพุทธรูปไมตรียะสูงกว่า 23 เมตรครับตั้งตระหง่านกลางวัดเลยล่ะครับผมและที่นี่นะครับยังมีการจัดกิจกรรมให้ลองนั่งสมาธิทำโคมบัวหรือแม้แต่ชงชาสไตล์พุทธครับผม ครับทุกคนตอนนี้ออกมาจากวัดเรียบร้อยนะครับอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับจะเป็นห้าง COEX นะครับผมซึ่งด้านในนะครับจะมีห้องสมุด Starfield นะครับที่มุมถ่ายรูปสุดฮิตของที่กรุงโซลแห่งนี้เลยนะครับผมก็ถ้าใครมาเที่ยวก็สามารถเที่ยวได้ทั้งวัดนะฮะแล้วก็ห้าง COEX นะครับผม ถึงแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสมุด Starfield นะครับเป็นห้องสมุดแบบอลังการมากๆครับทุกคนก็คือเขาจะมีผนังเป็นหนังสือนะครับสูงถึง 13 เมตรครับผมแล้วก็จะมีแสงจากธรรมชาติเข้ามาครับสวยงามมากๆเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆครับแต่ตอนนี้คนเยอะไปหน่อยนะครับทุกคนก็ที่นี่นะฮะห้องสมุดนะครับเขาจะมีอยู่2สาขานะครับก็คือจะมีที่นี่นะฮะแล้วก็จะมีที่ซูวอนเขาบอกว่าที่ซูวอนนี่จะใหญ่กว่าแล้วก็ทันสมัยสวยกว่านะครับแต่ก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆกันครับ สถานที่ต่อไปนะครับผมเรามาที่จุดแลนด์มาร์คของกรุงโซลนะครับจะเห็นอยู่ในซีรีส์หลายๆเรื่องเลยนะครับก็คือโซลทาวเวอร์นั่นเองนะครับผมก็เราขึ้นมาที่ภูเขานัมซานนะครับผมจะเรียกว่านัมซานทาวเวอร์หรือว่าโซลทาวเวอร์ก็ได้นะครับตอนนี้กำลังจะต่อแถวนะครับซื้อตั๋วขึ้น cable car นะครับเพื่อที่จะขึ้นไปบนหอคอยนะครับผม ตอนนี้เราต่อแถวนะครับ แถวยาวมาก ตอนนี้รอมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ทีแรกคิดว่ามองจากด้านล่างนะครับคิดว่าซื้อตั๋วแล้วจะได้ขึ้นเลย แต่ทีนี้ขึ้นมาชั้น 2 ตกใจมาก เหมือนเขาวงกตแถววนไปวนมา feel เหมือนต่อคิวเล่นเครื่องเล่นที่สวนสนุกนะฮะ
และวิธีการขึ้นไปบนยอดเขานำซานเพื่อไปเยี่ยมชมโซลทาวเวอร์มีทั้งหมด 3 วิธีครับ วิธีแรกนั่นก็คือขึ้นกระเช้าไฟฟ้า cable car ครับผมก็จะได้มองวิวสวยๆด้วยนะครับ วิธีที่ 2 ครับ นั่งรถบัสครับ ก็อาจจะเวียนหัวนิดนึงเพราะว่าทางเป็นทางขึ้นเขาครับ ส่วนวิธีที่ 3 เหมาะสำหรับสายฟิตครับ เราสามารถเดินขึ้นเขาได้เลยนะครับ ถือว่าออกกำลังกายแล้วก็เยี่ยมชมธรรมชาติไปด้วยครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์กยอดนิยมนะครับ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เวลาคนมากับคู่รักต้องมาทำนะครับ ก็คือจะซื้อพวงกุญแจมาแล้วก็เขียนชื่อนะฮะ เขียนชื่อเสร็จเราก็จะเอากุญแจมาคล้อง เขาเชื่อว่าจะทำให้ความรักของทั้งคู่ยืนยาวนะครับผม ใครมีแฟนมีคู่รักนะครับ ก็สามารถมาคล้องกุญแจได้ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็มาหาเอาที่นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็พากันมาคล้องกุญแจ กุญแจบางอันนะทุกคนมันเก่ามากๆ แสดงว่ามันแบบมีมานานมากๆ เขาคล้องกันไว้นานมากๆเลยครับ โอ้โหกุญแจเพียบ ส่วนตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นระเบียงชมวิวนะครับ เป็นจุดชมวิวที่เราสามารถมองเห็นวิวเมืองของกรุงโซลได้ทั่วเลยนะครับ ครับทุกคนและที่สุดท้ายที่เรามาแวะเช็คอินกันสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือ DDP นะครับผมก็ที่นี่นะครับถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คชื่อดังของย่านดงแดมุนเลยนะครับผมก็ด้านหลังก็จะเป็นตึกนะครับดีไซน์แปลกประหลาดมากๆนะครับเขาบอกว่าจะเป็นเหมือนยานอวกาศเลยนะครับออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดัง แต่ผมไม่รู้จักนะฮะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับแวะมาถ่ายตรงนี้ได้นะครับ สวยมากๆดีไซน์เก๋มากๆเลยครับ ด้านในนะครับแบ่งออกเป็นโซนๆนะครับหลักๆเลยนะครับที่นี่ก็จะเป็นศูนย์กลางทางด้านศิลปะแฟชั่นนะครับก็จะมีนิทรรศการมีการแสดงผลงานหมุนเวียนกันตลอดทั้งปีเลยนะครับผมมีคนมาเดินเล่นมาถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับมุมถ่ายรูปสวยมากๆทุกคนเป็นสถานที่แบบสาธารณะเราสามารถมาพักผ่อนได้นะฮะ เรียบร้อยครับทุกคนสำหรับ 1 วันนะครับที่เรามาตะลุยเที่ยวกรุงโซลกันนะครับผมคลิปวันนี้นะครับเราลืมบอกไปว่าเรามาเที่ยวกับแท็กซี่ไทยในเกาหลีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับถ้าใครสนใจให้พี่ๆเขานำเที่ยวได้ครับขอบอกว่าราคาไม่แพงแล้วก็พี่ๆบริการดีมากๆครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าที่พักพักผ่อนกันละอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย